สวัสดีครับกับผมนายวิชยุตม์ หนูชุม นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาบริหารทรัพยากรมนุษย์ รหัสนักศึกษา หก สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด ห้า กลุ่มเรียน หก สี่ ศูนย์ หก เก้า จุด หนึ่ง สอง หนึ่ง กับผมขอนำเสนอการสร้างหัวข้อเรื่องในโปรแกรม Microsoft Word การทำหัวเรื่อง พิมพ์หัวข้อทั้งหมด จากนั้นลากเมาส์คลุมตามประโยชน์สำคัญ กำหนดหัวข้อเรื่องที่หนึ่งหัวเรื่องใหญ่ กำหนดหัวเรื่องที่สองหัวเรื่องหลัก กำหนดหัวเรื่องที่สามหัวเรื่องรอง และหัวเรื่องที่สี่หัวเรื่องย่อย สามารถปรับแต่งได้ที่แถบด้านบน สามารถตรวจสอบ การจัดหัวข้อเรื่องได้ที่แถบมุมมองบานหน้าต่าง